ให้มาทำอะไรเนี่ย challenge หนึ่งนาทีเนี่ยนะทำได้ หรือเปล่าปกติผู้หญิงเนี่ยใช้เวลาแต่งหน้าห้านาทีขึ้นไปแล้วแต่ถ้าหนึ่งนาทีเนี่ยไม่ปกติแล้วอีพวกไม่ปกติ <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่ามาเริ่มกันเลยเริ่มจากรองพื้นก่อนเลยทีมงานจับเวลาค่ะ แกผิวหน้าต้องดีนะ ภายในหนึ่งนาทีอะ ผิวหน้ามันก็ต้องดีเด้อเดี๋ยวตอนเนี้ยหน้าจะแหกแล้วต่อไปแป้งค่ะขอใช้เป็นตัวนี้นะ พับใหญ่ๆนี่แหละได้ทั้งหน้าทีเดียว อย่าเด้ออย่ารีบเด้ออย่ารีบเด้อ งานผิวต้องมาก่อนพูดเลย ต่อคิ้วไม่ต้องเขียนใช้ตัวนี้แทนมาสคาร่าคิ้ว ใจเย็นเด้อใจเย็นพี่น้อง ใจเย็นๆนะ ความสวยมันต้องมาพร้อมกับเวลาเนี่ยเลอะแล้ว คิ้วอุยก่อนขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน ลิป ดี เค ศูนย์หกหนึ่ง เพราะว่ามันมีทั้งลิปเนื้อแมทแล้วก็ แล้วก็มีตีนด้วยเอามาปัดแก้ม ครบว่ะมา เดี๋ยวก่อนนะขอบิ้วก่อนเด้อขอบิ้วก่อนเด้ออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ จริงมันก็เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยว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 เวลาเหลือ ขออายไลเนอร์ตัวนี้นิดนึงนะเพราะว่าตาต้องเฉี่ยวหนึ่งนาทีก็ให้เหอะ หนึ่งนาทีอะ เสร็จ <laughs> เป็นไงกันบ้างล่ะลุคหนึ่งนาทีเขินเขิน เอ ไอ แก้มแดงนิดๆ challenge เนี้ยพูดเลยว่าทำได้นะแต่อย่าทำเลยอย่าหาทำค่ะ จบแค่นี้ค่ะอย่าหาทำ